ในมือมนุษย์ ท่านอาจจะเจอกับผลไม้พิษ แต่ในพระหัตถ์ผู้ทรงฤทธิ์ ท่าน จะปลอดภัย
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์ และก็ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเติบโตขึ้นในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณกับผม ศาสนาจารย์วิชิต สมมาตย์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสันและในเช้าวันนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง จนถึงข้อที่ สิบหก ครับ
สอง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึง สิบหก
ดาวิดถวายถ้อยคำของบทเพลงนี้แด่พระยาเวห์ ในวันที่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากมือศัตรูทั้งสิ้นของท่าน และจากเงื้อมพระหัตถ์ของซาอูล ท่านกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งศิลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า พระผู้ช่วยของข้าพเจ้า พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากความทารุณ ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพเจ้ารับการช่วยให้พ้นจากบรรดาศัตรูของข้าพเจ้า เพราะคลื่นมรณะล้อมข้าพเจ้า กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของฟ้าสวรรค์ก็หวั่นไหว และสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟมาจากพระองค์ พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วย และเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครุบตนหนึ่ง แล้วทรงเหาะไป เขาเห็นพระองค์เสด็จโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ คือเมฆทึบอันเป็นที่รวมน้ำ ถ่านลุกเป็นเพลิง จากความสว่างสุกใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรนครืนครั่นจากฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงของพระองค์ และพระองค์ทรงแผลงศร ทำให้พวกเขากระจัดกระจาย ทรงทำให้เกิดฟ้าแลบ ทำให้พวกเขาแตกหนี และก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากของพิภพก็เผยโฉม ตามการกำราบของพระยาเวห์ ตามลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์
มีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับชื่อว่าต้นแมนชินิล เป็นต้นไม้ที่เป็นพิษ เป็นอันตรายที่สุดในโลก จน Guinness World Record เนี่ย ได้ บันทึกเอาไว้นะครับ เมื่อเราไปดูแล้วปรากฏว่าในทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้นะครับเป็นพิษทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยางไม้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม่ว่าจะเป็นใบนะครับหรือแม้แต่ กลิ่นที่ส่งออกมานะครับใครที่สูดดมไปเนี่ยก็อาจจะอันตรายถึงกระทั่งสลบหรือเสียชีวิตไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่ห่างไกลจากต้นไม้นี้นะครับ สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของผล แมนชินิลนี้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับผลไม้ทั่วไป คล้ายๆกับลูกแอปเปิลหรือไม่ก็ลูกพุทรา หากไม่ระวัง อาจเผลอเข้าไปทานแล้วก็เป็นอันตรายกับชีวิตได้ ผมมาเปรียบเทียบกับชีวิตของเรานะครับ บางครั้งความสามารถในการแยกแยะ มิตรสหาย กับมิจฉาชีพ ของเรานะครับก็พัง บางครั้งก็ เกิดรวนขึ้นมาแยกไม่ออกว่าใครเป็นมิตรที่แท้จริงและใครที่เป็นมิจฉาชีพที่ทำให้ชีวิตของเราเป็นพิษ และทำลายทำลายคนรอบข้างเรา พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปสักครู่นี้นะครับ ดาวิดได้เขียนถึงบทประพันธ์ถึงประสบการณ์ในชีวิตของเขา ได้รับการปกป้องจากพระเจ้าและช่วยกู้จากพระเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของศัตรู โดยเฉพาะกษัตริย์ซาอูล เมื่อดาวิดย้อนกลับมองลงไปในอดีตพบว่า เมื่อเขาอยู่ในกำมือและเงื้อมือของศัตรู เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เขามองย้อนกลับไปแต่เขาพบความจริงว่าแท้จริงแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของศัตรูเลยเขาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าต่างหาก สิ่งที่ดาวิดตระหนักและเข้าใจผ่านประสบการณ์ของเขาเขาได้บรรยายออกมาเป็นบทเพลงและเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากบทเพลงของดาวิดด้วยกัน ในข้อที่สอง ดาวิดได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นศิลาป้อมปราการ นั่นหมายถึงว่า ในประสบการณ์ชีวิตของเขามีสิ่งร้ายต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่พระเจ้าทรงปกป้องเขาจากพยันตรายและสิ่งเลวร้ายนั้นๆ เขาสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ เหตุการณ์ร้ายๆได้ด้วยประสบการณ์การปกป้องจากพระเจ้า คำโมทนาคำขอบพระคุณและคำสรรเสริญจึงไม่หยุดไปจากปากของดาวิดเลยนะครับ ประสบการณ์ของดาวิดอย่างที่สองคือประสบการณ์ ในการร้องทูลกับพระเจ้าและพระเจ้าสดับฟังในข้อที่เจ็ด พระเจ้าสดับฟังคำร้องทูลของเขา เราจะพบความจริงในชีวิตนะครับว่า เราพบกับเหตุการณ์บางอย่างไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เราอยากจะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับใครสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจ ได้ฟัง เมื่อเราเจอความทุกข์ลำบากเมื่อเราเจอความเหน็ดเหนื่อย เราอยากจะระบายสิ่งเหล่านี้ให้คนได้ฟังเพื่อจะแบ่งเบาความทุกข์ใจที่อยู่ในชีวิตของเรา เราหันไปทางซ้ายหันไปทางขวาแต่บางครั้งเราก็พบว่า เราเดินอยู่ท่ามกลางคนหลายร้อยหลายพันคน แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เราสามารถพูดคุย และเขาจะฟังสิ่งที่เราพูดนั้น พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกว่าพระเจ้าสดับฟังคำร้องทูลของเรา แม้คนทั้งโลกนะครับ หันหลังและไม่รับฟังคำของเราแต่พระเจ้า ทรงสดับฟังทุกคำที่เราร้องทูลต่อพระองค์ พระเจ้าเข้าใจ พระเจ้ารู้จักตัวเราแท้จริงมากกว่าตัวเราเองเสียอีก แม้เส้นผมทุกเส้นพระเจ้าก็ทรงนับไว้แล้ว พระเจ้าไม่เพียงรู้จักเราเท่านั้นแต่พระองค์ทรงห่วงใยเรา ดังนั้นนะครับเมื่อเราร้องทูลพระองค์นะครับ ให้เราเชื่อและมั่นใจนะว่าพระเจ้าทรงสดับฟังอยู่พระเจ้าจะนำสิ่งที่ดี เกินความเข้าใจของเรา มาอยู่ในประสบการณ์ชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่สามที่ ดาวิดได้บรรยายประสบการณ์ชีวิตของเขามาเป็นบทเพลงอยู่ในข้อที่สิบห้าพระเจ้าทรงทำให้ศัตรูของเขาแตกหนีไป หมายถึงว่าพระเจ้าจัดการกับผู้ที่ประสงค์ร้ายกับชีวิตของเขา ให้คนเหล่านั้นพ่ายแพ้ไป ในชีวิตของดาวิดมีทั้งศัตรูวงนอกและวงใน ในวงนอกก็คืออริศัตรูที่เขาต้องไปทำการรบไม่ว่าจะเป็นคนชนชาติฟิลิสเตียหรือคนในชนชาติอื่นๆที่เข้ามาต่อสู้ทำสงครามกับอิสราเอล ในวงใน คือศัตรู ที่เคยเป็นมิตร ศัตรูที่เคยผูกพันใกล้ชิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นซาอูล เจ้านายที่แสนดี แต่กลายเป็นเจ้านายที่แสนเลือดเย็นไป เพราะเหตุว่าดาวิดได้ทำผลงาน ยิ่งกว่าเจ้านายคนนั้น พี่น้องที่รักครับท่านอาจจะมีเจ้านาย บางคนที่ สกัดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่าน แม้ท่านจะทำดีเท่าไหร่ เมื่อท่านไม่ได้เป็นคนที่ประจบสอพลอท่านก็ไม่สามารถเติบโตในการงานได้ตามปกติ บางครั้งเหตุการณ์ก็ชักนำให้ท่านหาวิธีลัดๆเพื่อจะก้าวหน้าในการงานเหล่านั้น ท่านอาจมี บางครั้งท่านเป็นเจ้านายหรือท่านเป็น คนที่ เป็นคนที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ ท่านต้องเจอกับลูกน้องที่หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้า ต้อนรับดีพูดดีแต่ลับหลัง คอยเลื่อยเก้าอี้ คอยที่จะแย่งชิงผลประโยชน์และหลอกใช้ท่าน ซื้อขายตำแหน่ง เพื่อจะชิงตำแหน่งของท่าน ในบางครั้ง ในชีวิตของท่านก็จำเป็นที่จะต้องรักษาตำแหน่งไว้ด้วยจำนวนตัวเลขที่สูงยิ่งกว่า พี่น้องที่รักครับ เราระมัดระวังนะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ เราไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของมนุษย์ แต่เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราอยู่ในเงื้อมือของพระเจ้า เราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีลัดอย่างนั้น เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลขที่สูงกว่าเหล่านี้เพื่อให้ได้มาซึ่งความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เราไม่ต้องเสีย ประโยชน์บางอย่างโดยแลกกับความสัตย์ซื่อในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เรามีชัยชนะนะครับ อับซาโลมเป็นเหมือนกับ ลูกหัวแก้วหัวแหวนของดาวิด แต่จากที่เป็นลูก กลับกลายเป็นศัตรูที่แย่งบัลลังก์ ไล่ฆ่าดาวิด ยังทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของดาวิดด้วย โดยการที่เขาเข้าไปนอนกับสนมของดาวิด ขุนศึกผู้ภักดี กลับกลายเป็นขุนพลของศัตรู เพื่อนของดาวิดคนที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ไม่ว่าจะเป็นอับเนอร์ไม่ว่าจะเป็นโยอาบ วันหนึ่งที่เคยเป็นมิตรบางครั้งก็กลับกลายเป็นศัตรู พี่น้องที่รักครับหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่พระเจ้า ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ให้เราวางใจในพระองค์นะครับ พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ประสบการณ์ของดาวิด ทำให้ดาวิดเขียนเป็นบทเพลงบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นศิลาป้อมปราการ พระเจ้าทรงสดับฟังคำร้องทูลของเขา และพระเจ้าทรงทำให้ศัตรูของเขา แม้จะเคยเป็นมิตรแม้จะเคยเป็นคนใกล้ชิด แม้จะเคยเป็นเจ้านายหรือลูกน้องที่มีความสัมพันธ์ที่ดีและได้ภายหลังกลับกลายเป็นศัตรู พระเจ้าจะทำให้เขาแตกพ่ายและหนีไป ให้เราวางใจในพระเจ้าและเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักครับ ท่าน มีลูกๆหลานๆ ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแข่งขัน ในการเติบโตในสายงานที่ทำอยู่ บางคน อาจจะมาเสนอช่องทางพิเศษ อ้างว่ามี connection อ้างว่าจะสามารถช่วยลูกหลานท่านให้ได้ รับตำแหน่งใหญ่โตนั้นได้ ถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์นั้น ท่านจะช่วยคำแนะนำแก่ลูกหลานของท่านอย่างไร ให้พระวจนะของพระเจ้าได้สอนเราด้วยกันนะครับอธิษฐานกับพระองค์ด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าในวันนี้ขอพระเมตตาของพระเจ้าโปรดอวยพร ทำให้เราตระหนักถึงพระคำของพระเจ้าและเรารู้ว่า เราไม่ได้อยู่ในกำมือของมนุษย์ แต่เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเชื่อและวางใจ พระเจ้ามีแผนการสำหรับเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เรามีความกล้าหาญเพียงพอที่จะสัตย์ซื่อ และมีความเชื่อในพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ CGN ที วี เป็นพระพรกับเราทั้งหลายทุกคนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาเดินลำพังนะครับเราเดินไปร่วมกับเขาโดยการอธิษฐานและก็มีส่วนในการถวายทรัพย์เพื่อจะพัฒนาพันธกิจของเขาให้ดียิ่งขึ้นและอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่องทาง YouTube และ Facebook ของ CGN ที วี ไทยด้วยนะครับ